สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมสุดยอด เหรียญประสบการณ์ฟ้าผ่าไม่เป็นไร นั่นก็คือเหรียญหล่อพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อมหาชนวนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนการจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ องค์นี้หมายเลข สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนื้อมหามวลสาร อุดมวลสารใต้ฐานพระ หนึ่งในมวลสารมูลค่านับสิบล้านบาท คือมวลสารพระผงสมเด็จสร้างเจดีย์หมื่นหิน นอกจากนั้นยังมีผงเหล็กไหลหลวงปู่มหาศิลา และผงพุทธคุณรวมว่านร้อยแปด ผสมรวมกัน อัดใต้ฐานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ตำนานสวนสงแกเปะปลุกเสกเดี่ยว โดยองค์หลวงปู่พระมหาศิลา พิธีเสร็จฝนตกทั่วเมืองกาฬสินธุ์เม็ดทอกำปั่น จนน้ำสีท่วม พอถ่ายรูปตรงสวนสงฆ์คนอยู่ในพิธีรู้ดีหลวงปู่เสกนานมาก และบริเวณโดยรอบฝนตกแรงมาก แต่ในสวนสงฆ์ไม่มีฝนตกเลย ในขณะทำพิธี ดับเทียนชัยโปรยดอกไม้ด้วยตัวท่านเอง รุ่นนี้ประสบการณ์ฟ้าผ่าไม่เป็นไร มวลสารดีพิธีโบราณ พุทธศิลป์พุทธคุณครบ ลักษณะก็จะเป็นพระหล่อนะครับ เป็นทรง ห้าเหลี่ยมนะครับนี่ครับเป็นทรงห้าเหลี่ยม ด้านหน้านี่ก็จะปรากฏพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นยันนะโมพุทธายะ ด้านหลังเนี่ยก็จะปรากฏรูปเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับ ต่อโค้ดสอเป็นวงกลมกำกับตรงนี้นะครับ ใต้ฐานเนี่ย อุดด้วยผง มวลสารนะครับ นี่ครับมีทั้งชานหมากด้วยนะครับ ด้านข้างเนี่ยนี่ครับ ก็จะมีโค้ดเป็นรูปธรรมจักรแล้วก็ตอกหมายเลขสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งกำกับนะครับนี่ครับ ขนาดก็เล็กเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ น่าใช้น่าบูชาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมนะครับนี่ครับกล่องเดิมเขา นี่ครับ ไม่ผ่านการใช้การบูชานะครับองค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ